มาแล้วครับ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เล่นนาน กดเข้าไปเจอแต่ห้องบอทออกมาสองห้องแล้วเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ไม่น่าบอทนะ ยิงไม่โดน ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกปรับราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม เติมเกม พับจี Mobile ราคาถูกสุดเติมเข้าไวสามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ Golden Termgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกและไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้า ถ้าเจอเรารีบยิงก็แยกไม่ค่อยออกแล้วว่าเป็นบอท นอกจากจะเป็นบอทพวกคมๆแล้ว อ๋อมันมีหมวก อ่าตรงกลางนะทุกคนฮะ มนุษย์ โอเคน่าจะหมดละ ขวามา
Marked a location.
คมเกิน กำ ลงข้างบนเหรอ
Help! Watch out!
โอ้ย
Help!
แป๊บเด้อ <laughs> แป๊บเด้อเพื่อน
Help!
ตัวเดียวมั้ง
Help!
โอเคตีมนุษย์ เขาน่าจะทิ้งเพื่อนไปชุบคนหนึ่งอ่ะคิดว่า
Watch out!
ให้ทานหมวกสาม อ่าโอเครอบนี้ผมได้ ในคูณสี่ด้วย อืมขาดแม็ก พอละ บอท ฮึบ โอ้ย โอ้โหบอท <laughs> ยิงเจ็บเกิน แต่ว่าข้างล่างนั้นตีคนนะตีตีเดิม น่าจะมีตีคนสามสี่ตีได้ ไม่โดนหัว โอเคหลังคาผมว่าไม่น่าจะมีคนหรอก ไปครับ ไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นนี่ลำบากมากเลย ข้างล่างอ๋อ นี่ไงคนแน่นอนคนละตีด้วย เอ็ม โฟร์ น้ำแข็ง ข้างล่างตัวหนึ่งเงียบไปละ
Watch out!
คือพอไม่ไม่ค่อยได้เล่นกดเข้ามาแล้วมันเจอห้องบอทอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
Someone has been here.
โอ้ย
Help!
โอเคฮะ
Watch out!
เรียบร้อยตัวนี้นั่งเนียน อากรรมเพื่อนลงมา
Marked a location.
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ต้องไปเล่น ยู อาร์ แล้วผมว่า เธอเธอบอท แต่เราเล่นไม่เป็นเวลา อ๋อตีตีนี้ตีเดียวกันเนาะ ยังไม่หมดอีก เอ้าคนนี้ว่ะ เล่นไม่ค่อยระวังนะ ตัวสุดท้ายละ สวยครับไม่โดนหัวเลย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ MVP หรอ กำโหผม ผมว่าผมยิงคนเดียวนะ เออ โอเค